สวัสดีค่ะ วันนี้ QD Block พามาดูอิฐช่องลมไซส์ใหญ่ลายวงกลมคู่หรือว่าวงกลมสองช่องกันค่ะ ลายนี้นะคะกึ่งกลางเขาจะมีเส้นแบ่งระหว่างช่องซ้ายขวานะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ขอบเว้าเข้าไปนะคะ เพิ่มมิติให้กับลายของอิฐนะคะ ขอบทั้งสี่ด้านของเขาตัวนี้ขอบคมนะคะ ผิวเรียบค่ะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้เป็นพื้นผิวเรียบเช่นกันค่ะ เวลาช่างก่อเสร็จแล้วคือไม่ต้องเก็บงานเพิ่มเลยค่ะสำหรับการก่อในกรณีที่ต้องการก่อโชว์ผิวเนื้ออิฐนะคะ สามารถทำได้ค่ะ ด้วยความพิเศษของอิฐอัดเครื่องนะคะ ที่เหนือกว่าอิฐช่องลมทั่วไปหรือว่าอิฐช่องลมตำมือนะคะ ก็คือ texture หรือว่าผิวสัมผัสและการให้ลายจากการอัดโดยเครื่องเนี่ยเขาจะชัดเจนกว่า ความแข็งแรงของเนื้ออิฐของเขามากกว่า เนื้อไม่เปราะหรือว่ากร่อนง่ายนะคะ ในกรณีที่ต้องการก่อแบบไม่ทาสี แนะนำค่ะว่าควรเคลือบน้ำยาเพื่อป้องกันฝุ่นคราบหรือว่าพวกน้ำซึมเข้าไปในเนื้ออิฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเคลือบกึ่งเงาประเภท Acrylic Clear Sealant นะคะ หรือจะเป็นน้ำยาเคลือบสูตรด้านพวก Matte Sealer นะคะสำหรับกรณีที่ต้องการคงสีอิฐแบบเดิมๆสไตล์ loft หรือต้องการทาสีเพิ่ม เป็นสีขาวเพื่อเพิ่มความสว่างได้เช่นกันค่ะ